cybertice สวัสดีครับ ในวันนี้ทางเราจะมาสอนการใช้งาน Arduino L9110 บอร์ดขับมอเตอร์ 2 ช่อง Motor Drive Board กันนะครับ โอเคครับ เรามาเริ่มต้นกันเลยนะครับ เริ่มต้นนะครับให้ผู้ใช้งานทำการเปิดโปรแกรม Arduino IDE ขึ้นมา เมื่อทำการเปิดโปรแกรม Arduino IDE ขึ้นมาแล้ว ขั้นตอนต่อมานะครับ ให้ผู้ใช้งานทำการกดคลิกเข้าไปยังลิงก์ที่อยู่ใต้วิดีโอนี้ ซึ่งเมื่อเข้ามาแล้ว ผู้ใช้งานจะพบกับหน้าบทความ สอนใช้งาน Arduino L9110 บอร์ดขับมอเตอร์ 2 ช่อง Motor Drive Board กันนะครับ โอเคครับ ต่อมานะครับ ให้ผู้ใช้งานทำการเลื่อนหน้าบทความลงไปด้านล่างเล็กน้อยนะครับ ผู้ใช้งานจะพบกับขั้นตอนการเชื่อมต่อวงจรโดยละเอียด ถ้าผู้ใช้งานดูรูปภาพการเชื่อมต่อวงจรเมื่อตอนต้นวิดีโอไม่ทัน ผู้ใช้งานสามารถย้อนกลับเข้ามาดูได้ในหน้าบทความนี้ได้เลยนะครับ ต่อมานะครับให้ผู้ใช้งานทำการเลื่อนหน้าบทความลงไปด้านล่างอีกเล็กน้อยนะครับ จนไปถึงข้อที่ 3 ผู้ใช้งานจะพบกับโค้ดตัวอย่างอยู่หนึ่งโค้ด ให้ผู้ใช้งานทำการ Copy โค้ดตัวอย่างนี้ทั้งหมดเลยนะครับ ไปวางไว้ในโปรแกรม Arduino IDE เมื่อนำโค้ดตัวอย่างมาวางไว้ในโปรแกรม Arduino IDE แล้ว ขั้นตอนต่อมานะครับ ให้ผู้ใช้งานทำการเลือกพอร์ตที่เชื่อมต่ออยู่กับบอร์ด โดยเข้าไปที่แถบเมนู Tool อยู่ด้านบนนะครับ จากนั้นเลือกไปที่เมนูพอร์ต แล้วทำการเลือกพอร์ตที่เชื่อมต่ออยู่กับบอร์ด จากนั้นทำการเลือกประเภทของบอร์ดที่ใช้งาน ในที่นี้ทางเราใช้เป็นบอร์ด Arduino UNO R3 ที่เลือกเป็น Arduino UNO นะครับ ต่อมานะครับให้ผู้ใช้งานทำการอัปโหลดโค้ดลงบอร์ด โดยเข้าไปที่แถบเมนู Sketch ด้านบนและเลือกไปที่เมนูอัปโหลด หรือจะกดคลิกเข้ามาที่ไอคอนรูปลูกศรที่ตรงนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ จะเป็นเมนูการอัปโหลดเช่นเดียวกัน เมื่อทำการกดไปที่เมนูอัปโหลดแล้วจะเห็นได้ว่าโปรแกรมจะแสดงหน้าต่างการบันทึกโค้ดขึ้นมา หากผู้ใช้งานไม่ต้องการที่จะบันทึกโค้ด ก็ทำการกดไปที่ปุ่มกากบาทด้านบนหรือปุ่ม Cancel ด้านล่างก็ได้เหมือนกันครับ จากนั้นรอโปรแกรมอัปโหลดโค้ดลงบอร์ดสักครู่ เมื่อโปรแกรมทำการอัปโหลดโค้ดลงบอร์ดเสร็จ จะมีข้อความ Done Uploading ปรากฏขึ้นมาที่ด้านล่างของโปรแกรมแบบนี้นะครับ ต่อมานะครับให้ผู้ใช้งานทำการเปิดหน้าจอ Serial Monitor ขึ้นมา โดยเข้าไปที่แถบเมนู Tool อยู่ด้านบนครับ จากนั้นเลือกไปที่เมนู Serial Monitor หรือจะกดมาที่ไอคอนรูปแว่นขยายตรงนี้ก็ได้เหมือนกันครับ เมื่อทำการเปิดหน้าจอ Serial Monitor ขึ้นมาแล้ว ให้ผู้ใช้งานทำการเปลี่ยนค่าการอ่านข้อมูลให้เป็น 9,600 นะครับ ซึ่งเมื่อทำการเปลี่ยนค่าการอ่านข้อมูลแล้ว จะเห็นได้ว่าจะมีข้อความปรากฏขึ้นมานะฮะในหน้าจอ Serial Monitor ตัวนี้ จะเป็นบวกลบ set direction of motor any other key stop motor ก็คือ เมื่อใดก็ตามที่เราทำการส่งข้อความเป็นเครื่องหมายบวก หรือเครื่องหมายลบลงไปเนี่ย จะเป็นการสั่งใช้งานตัวมอเตอร์นั่นเองนะฮะให้หมุนไปในทิศทางใดทิศทางหนึ่งนั่นเองนะครับ ต่อมาคือ any other key stop motor คือถ้านอกเหนือจากบวกกับลบเนี่ยเราใส่ข้อความอะไรก็ตามเข้าไป มันจะเป็นการหยุดการทำงานของมอเตอร์นั่นเองนะครับโอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นการทดสอบกันเลยนะครับ เริ่มต้นการทดสอบนะครับ เราอันดับแรกเลยเราใช้เป็นเครื่องหมายบวกก่อนนะฮะใส่เครื่องหมายบวกลงไปแบบนี้ จากนั้นกดไปที่ปุ่ม Set หรือว่าจะเป็นปุ่ม Enter ที่อยู่บนคีย์บอร์ดก็ได้เหมือนกันนะครับ และ ให้ผู้ใช้งานสังเกต ที่ตัวใบพัดนี้นะฮะ หมุนตัวเดียวแสดงว่าสายน่าจะหลวม โอเคครับ ตอนนี้ทางเราได้ทำการ แก้ไขเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ มาลองดูกันอีกครั้งนะครับทำการใส่เครื่องหมายบวกลงไป จากนั้นกดไปที่ปุ่ม Enter จะเห็นได้ว่าตัวมอเตอร์นะก็จะหมุนทำให้ใบพัดหมุนนั่นเองนะครับ อันนี้ ขอดูก่อนนะครับว่าหมุนไปทางไหนทำการใส่ อักษรอื่นๆนะฮะนอกจากบวกกับลบลงไป อันนี้ใช้เป็นเลข0นะทำการส่งข้อมูลเข้าไป อันนี้จะเป็นหมุนตามเข็มนาฬิกานะฮะถ้าวัดจากด้านบนก็จะหมุนไปทางขวาทั้ง2ตัวเลย นะครับดูอีกครั้งนะครับ ใส่เครื่องหมายบวกลงไปจากนั้นกดไปที่ปุ่ม enter มันก็จะหมุนใส่เครื่องหมายอื่นๆลงไป อันนี้ใส่ไปเลข6นะฮะก็ทำการกด enter จะเห็นได้อย่างชัดเจนเลยว่ามันหมุนตามเข็มนาฬิกานะฮะต่อมาทำการใส่เครื่องหมายลบลงไปนะฮะเป็นเครื่องหมายลบปึ๊บ อันนี้ก็จะหมุนทวนเข็มนาฬิกานะฮะถ้าวัดจากด้านบนก็จะไปทางซ้าย ใส่ข้อความอื่นลงไปใช้เป็นเลข5หมุนมาด้านนี้หมุนมาด้านนี้ ก็จะเป็นแบบนี้นะฮะเราสามารถ ใช้เป็น บวกกับลบได้เลยนะฮะมันไม่จำเป็นที่จะต้องใช้คำสั่งคั่นนะโอเคเดี๋ยวลองเป็นเครื่องหมายบวกลงไปมันจะหมุนตามเข็มนาฬิกาอยู่จากนั้นใส่เครื่องหมายลบลงไปโดยที่เราไม่ต้องหยุดมอเตอร์ก่อน ปึ๊บมันก็จะหมุนกลับแบบนี้นั่นเองนะครับ ต่อมานะครับตอนนี้ใบพัดมันหมุนไปในทิศทางเดียวกันผู้ใช้งานบางท่านอาจจะนำไปแบบต่อกับเรือ นะครับถ้านำไปต่อกับเรือใบพัดจะต้องหมุนคนละทางจะต้องหมุนสวนทางกันเรือมันถึงจะแล่นไปด้านหน้าได้ นะครับ ถ้าเกิดว่าหมุนไปทางเดียวกันแบบนี้มันจะเป็นการสั่งให้เรือเลี้ยวนั่นเอง วิธีการแก้ไขนะครับสามารถทำได้หลายวิธี วิธีแรกนะฮะก็คือการสลับสาย นะฮะ <coughs> สลับสายเชื่อมต่อนะฮะจะเป็นตอนนี้เห็นได้ว่าจะเป็นดำแดงดำแดงนะฮะให้ผู้ใช้งานสลับสายใดสายหนึ่งนะฮะคู่ใดคู่หนึ่งจะเป็นแดงดำดำแดงหรือจะเป็นดำแดงแดงดำแบบนี้ก็ได้หรือจะมาแก้ไขที่ตัว ที่เชื่อมต่อกับตัวโมดูลตัวบอร์ดตัวนี้ก็ได้เหมือนกัน แต่ว่าที่ง่ายกว่าก็คือการแก้ไขสายที่เชื่อมต่อกับตัวบอร์ด Arduino นะฮะเป็นการสลับสาย อาจจะเป็นสาย 2 กับสาย 3 สลับกัน หรือไม่ก็เป็นสาย 4 กับสาย 5 สลับกันแบบนี้นะครับ แต่ว่า ก็ไม่ค่อยแนะนำให้ทำการถอดอุปกรณ์ออกนะครับเนื่องจากว่าบางทีสายมันจะหลวมนะครับวิธีการแก้ไขที่ง่ายที่สุดคือการแก้ไขในโค้ด นะครับ โดยการสลับนี่ฮะโค้ดด้านบนตัวนี้ จะเป็นสลับเป็น 5 กับ 4 ก็เปลี่ยนเป็น 4 กับ 5 ไม่ก็ หรือไม่ก็เป็น 2 กับ3นะสลับกันแค่นี้ โอเค เดี๋ยวทางเราทำให้ดูเป็นตัวอย่างนะจะทำการสลับ 3 เป็น 2 และ 2 เป็น 3 นะฮะแล้วก็ทำการอัปโหลดโค้ดลงบอร์ดครั้งหนึ่ง อันนี้เคลียร์หน้าต่างไว้ก่อนนะฮะเดี๋ยวเราใช้หน้าต่างใหม่ ทำการเปิดขึ้นมา จากนั้นลองทดสอบนะใส่เครื่องหมายบวกลงไป ใบพัดหมุนไปคนละทาง ผู้ใช้งานอาจจะยังไม่เห็นเดี๋ยวเราจะทำการหยุดมอเตอร์นะจะเห็นได้ชัดกว่า ใบพัดสีเหลืองหมุนตามเข็มนาฬิกาใบพัดสีแดงหมุนทวนเข็มนาฬิกา นะครับลองใส่เป็นเครื่องหมายลบ โอเคเราจะหยุดเลย ใบพัดสีเหลืองเป็น ทวนเข็มนาฬิกาใบพัดสีแดงเป็นตามเข็มนาฬิกา ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับวันนี้cybertice ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้า สวัสดีครับ